สามปอนด์ครับ เด่นพนมพรานยี่สิบหกจะพบกับนักมวยจากสหรัฐอเมริกาแลนซ์ดิกสัน
ทศพล
แหมก็ตื่นเต้นเลยครับสำหรับมวยรอบ โอ้โหหมัดขวามาแล้วครับแลนซ์
อืม เมืองมวยเมืองกีฬาแล้วครับโคราชจัดกันบ่อยนะครับ อ่ะไปสนับสนุนกันครับเก่งแล้วส่งมาครับนี่อย่างนี้ครับ โอ้โหดูแข้งดูขา
เริ่มเจาะล่างแล้วครับเช็คช่วงล่างกันก่อนเลยครับเด่นพนม
ลูกโอ้ยจิ้มเต็ม
โอ้โห ครับหมัดแม่นจริงๆครับเด่นพนม นั่นแหละครับแหมจะวาดดูไปตามจังหวะเรื่อยๆครับ
อืมกระแทกหมัดก็เต็มหน้าเลยครับโอ้สับขา จับจอต้นขาครับสะดุ้งไหม
โอ้โห
ครับต้องเอานักแข้งบังนะครับ ยกบังครับไม่บังนี่ไม่ได้ครับ โดนต้นขาโดนหน้าขานี่ยางแฟบยางแตกได้อ้าว
แล้วดูครับไม่รีบร้อนเลยครับเด่นพนม้
โอ ยดูอาการน่าเป็นห่วงครับสับขาอย่างเดียวเลยครับ แม่
นี่ครับแม่พยายามโอ้ อยู่ห่างไม่ห่วงครับแต่ว่าจะโดนแข้งของเด่นพนมสิครับ สับไปที่เดิมครับ โอ้โหบวกหมัดกันแล้ว
เอาละครับ ไม่เสี่ยงไม่สู้ก็ ยากที่จะใช้รับการชูมือนะครับแลกแล้วครับ อ้าวครับสับศอก ไม่มีห้าสี่สามโอ้ย
โอ้โหศอกครับเต็มๆครับ
ไม่ต้องมีห้าสี่สามสองให้งงปวดหัวครับ มนต์เสน่ห์ของมวยไทย โดนจุดสลบ
ดูครับว่าจะโดนอะไร
โอ้
เข่าแล้วครับตอนนี้เป็นที่ของเข่า
เหมือนจะเร่งครับเหมือนจะเร่งครับเด่นพนม โรงเรียนกีฬาโคราชเดิมครับพรานยี่สิบหกตอนนี้
โอ้โห
รั้วของชาติศาสตร์ของแผ่นดินแทงแต่ละดอกแทงแต่ละดอกอยู่ไม่อยู่ครับ ดันแล้วแทงหนักๆก็จริงครับ ยังอึดยังทนได้ยังโต้อยู่นะครับ คุณมาผมไปอ้าวทีต่อที พยายามเข้าประกวดปักธงชัยโคราชโดนบัตรเหมือนกันครับเด่นพนมโอ้โห
โอ้โห
หน้าสั่นไปว่าโดนงัดโดนลำตัว เล่นทำดีเอ้า ทำดีทำดีครับครับครับออกไม่ออกแทงไม่เต็มใบไม่เต็มใบโดนหมัดหนึ่งสองอ้าวแล้วครับโดนครับเด่นพนม
แม่ไม่
มีแกว่งเหมือนกันครับคุณมรุต
ไม่มีแบเบอร์นะครับเวทีแห่งนี้สังเวียนแห่งนี้ครับมีฮึดสู้ฮึดบวกนะครับแม่ต่อยเอาเด่น
ให้บ้านคุณครับกับมวยรอบสนุกสนุกมันๆครับทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดโอ้แลนนี่สู้จริงๆครับใช้ได้เลยครับ อ่าครับเดินชนต่อยเอาแล้วครับมาเป็นชุดเหมือนกัน มาแบบฟรีสไตล์แล้วไม่เกรงแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับคุณมารุต
แม่เพื่อความต่อเนื่องครับจากปลายยกสอง
เอฟ ซี หน้าจอช่องแปดมีความสุขครับ ดูแล้วไม่เหงาครับนั่งบรรยายแล้วไม่ไม่ซึมครับวางแข้งเนื้อเนื้อโอ้โหเตะเข้าไป
โอ้โห แหม่เอลแอนเลยครับแลนดิกสันเจอเข้าไป เดินทื่อๆเข้าไปแล้วครับเด่นพนมอัดเข้าไป
ต่อยต่อยไหมโดนแข้งเฉยๆโดนหมัดเอาเอาโอ
เอายังไงครับโอ้โห้
โดนหมัดไปเขาย้อนหน้าทีครับ อย่างกันฟันหลุด เอาครับ ยังพอมีเวลาคุณมารุต หนึ่งนาทีสามสิบเก้าวินาที โอ้ลากมาตีแล้วครับ
โอ้โห
พูดไม่รู้เรื่องครับขวามาตีเอาตีได้ไหม สู้จริงๆครับอเมริกันตัวนี้ ไม่ธรรมดาครับ ถือว่าเก่งเลยนะครับอายุอานามหลักสามไปแล้วแต่ว่ายัง
ออกมาเล่นฝีมือแล้วครับเด่นพนมโอ้โห ไต่ไปเต็ม
นี่ก็เห็นเด่นพนมเหนื่อยครับโอ้
โอ้
ย
ย
ย่อไปนิดนึงครับเอาเด้งเข้ามาอีกแล้ว โอ้โหทนทายาทจริงๆ
Red Corner Thailand.